อาตาเลี้ยวให้ผมดูหน่อย เฮ้ย
สวัสดีนะครับผม
โอ้โหเฮ้ย
เห็นไหม
ไอ้ยะ
โอ
โอ้ยทุกค้น
สุดแล้วสุดแล้วหมดแล้ว
สุดแล้วใช่ไหม
ไม่ใช้โซ่เนี่ย
ไปโซ่ครับ
ผมรู้แล้ว
อ่ะเวลาเราเลี้ยวนี่ก็ซ้ายหักซ้ายไปขวาใช่ไหมขวาไปซ้ายใช่ไหมตา
อันนี้ที่ผมเคยเห็น ในสนามแข่งนะท่านผู้ชม ที่ในสนามที่ว่าเขาจัด meeting กันน่ะ จะวิ่งไวๆอ่ะแต่ว่าอันนั้นมันคือคันเล็กนะครับแต่ว่าอันนี้คือคันใหญ่คันที่ใช้งานได้จริงนะครับ
ก็วิ่งเท่ากันครับ
โอ้วิ่งได้เป็นร้อยเลยเนี่ย
หรอ
วิ่งเท่ากันนะ
ไม่ได้
เตรียมเท่ากันครับ
เกียร์เท่ากันเนี่ย
โอ้เกียร์มันเป็นเกียร์รถเก๋งนะ
เอวอ่อน
ครับ
ขับหน้าครับ
ครับในนี้
อ๋อเป็นเกียร์ของรถเก๋ง
เคลื่อนล้อหน้าเนี่ย
อันนี้เป็นเกียร์สาย
เกียร์สี
เขาเรียกเอวอ่อนใช่ไหมตา
เอวอ่อน
อ๋อ
ทีวีเรียกเอวอ่อนสำหรับวิดน้ำถูดท่อถูดอะไรหนู
เอวอ่อนเนี่ยคือต้องเลี้ยวเอาตรงเอวตรงนี้
ต้องเลี้ยวตรงนี้เอวอ่อน
อ๋อครับ
มันโน้นเป็นเอวแข็ง
แต่ว่า
เออ
ใช้ง่าย
อันนี้เอวอ่อนแบบนี้คือดีอย่างเราไม่ต้องเหยียบ
ครับ
เหมือนเหยียบบีบเลี้ยวอันนั้นเนาะ
ไม่ต้องเบียด
อันนี้เลี้ยวเอาได้เลย
ใช้มือ
เอ้ยแล้ว อันนี้
ไอ้พวงมาลัย
ต้อง
เหยียบ
เวลา
อัน
คลัตช์
เลี้ยวต้องกดไหม
นี้อะไรปะ
กดสิครับนี่คลัตช์เข้าเกียร์
อ๋อเวลาเลี้ยวต้องกดเลี้ยวเหรอตาหรือยังไง
เข้าเกียร์ครับ
โอ้นี่
เข้าเกียร์นี่ไง
เออเอาเกียร์
เหยียบคลัตช์เข้าเกียร์
อ๋อเหยียบคลัตช์อ๋อผมว่าจะต้องเหยียบไว้ในอะไร
อ๋อเกียร์เหยียบคลัตช์ เหยียบคลัตช์ก็ไม่ใส่เหมือน
สุดยอด
อ๋ออันนี้เหยียบคลัตช์
ขับรถยนต์แหละ
แข็งน่าดูเลยแข็ง
แข็งอะตา
ไปยังไงไม่รู้ แข็งปึ๊กเลย
มันเป็นเกียร์
อ๋อแล้วมันเลี้ยวง่ายอยู่นะตานะ
เลี้ยวง่ายกว่า
อ๋อจะมีเพลาออกมาตรงเกียร์อ๋อเหมือน
เออ
นี่ใช้
เกียร์โฟเลยอ่ะ
โคนที่อะไรมันเลี้ยว
เสียสัน
ครับ
คล่องตัวกัน
ยันมาเหรอกีแรงเนี่ย
ยันมากครับ
ไม่รู้ครับ
115 115
โอ้ในตาผมลองดูหน่อย
คูโบต้าหรือเปล่า
เนื้อก็
เฮ้ยมันไม่หนัก
หนัก
ยันหมา
นะทุกคน
เรียนมา
ยันมา
หนักไหม
ไม่หนักเลยพี่
ไม่หนักครับเบา โยกไปโยกมา
ตาระวังนะตา
เป็นไร
เสียสันลองขึ้นดูดิ
เบาอ่ะทุกคน
เบาไหม
มันเบามากเลยนะทุกคนนะทุกคนนะ แต่ว่ามันขับไม่ได้นะตาเนาะ
รุ่นรุ่นเดอะเลย
โอ้ยอยากขับมากเลยอ้าวทำไมเกียร์เวลาใส่เกียร์ก็ใส่ตรงนี้เลย
ครับ
ใช่
ไอ้ยะ
นี่ใส่เกียร์ปุ๊บปุ๊บ
นี่นะ
ว่ะ
โอ้โห
นี่ขนาดรถจอดอยู่เฉยยังเบาอ่ะ
รถอะไรวะเนี่ย
เนี่ย พอตอนวิ่งแล้วน่าจะเบานะ
อ้าวถ้าวิ่งเป็นร้อยแล้วมันไม่สายไม่อะไรอ่ะ
หรือนี่นั่นอย่างล้อลมเท่ากันแล้วมันก็ชนไหน
น่าไปทำเล่นจริงเลยอ่ะ
นี่เขาบรรทุ
มันจะดอกแดกมันกันเลย
กพวกปุ๋ยพวก
ครับไปทุ่งนาเลยเดี๋ยวดูสะพาน
รุ่นแล้วนา
นี่เราไว้เข็นรถจำนานนะครับ
ทุกคนเป็นใหญ่
แจ่มแมวเลย
มีไฟท้ายด้วยนะ
พลาสติกนี่
อ๋อมีแหนบด้วยนะครับนี่นะ
ว่าอันนี้ไม่มี
นี่สตาร์ทมือนะตาเนาะ
ต่อ มันก็ต่อเองแล้วมันก็ต่อกันเอง
เออต่อกันเอง
ล้อเขาก็จะมากว้างมากนะเพื่อที่ว่าจะ เข้าที่แบบที่มันแคบๆอ่ะ
ไอ้ทุกคน ดูดิ เลี้ยวโคตรสบายเลยอ่ะ
เลี้ยวง่ายเลย
เฮ้ย
ไอ้พี่สันดูดิ
แซมเลี้ยวได้ขนาดนั้นเลยบ่
เออ
ดูเลี้ยวได้เยอะจังวะ
เลี้ยวไปเลย
โอ้เลี้ยวได้ตั้งเยอะอะ แทบเกือบจะ90เลยอ่ะ
เลี้ยวมากกว่าประมาณ
เฮ้ยแต่โซ่ทางนี้หย่อนก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะมันดึงตรงนี้
ต้องหย่อนทางหนึ่ง
ระวังโซ่ตกก็เลี้ยวกลับคืนไม่ได้นะ
มันตกไหม
ตกเหมือนกันครับ
มีตกเหมือนกันเหรอตา
อ๋อเหรอ ถ้าตาถ้าขี่ไปตกนี่ทำไงอ่ะ
เขามีตกด้วยอะตา
เราก็ต้อง
ไม่ได้
ดูเอาเราจะคนขับก็ต้องดู
ต้องกระโดดออกแล้วตาเนาะ
<laughs> โซ่ตกกับตัวใครตัวมันอะ
ใครหลุดนะ
อ๋อไม่เคยมีใครหลุดใช่ไหม
ไม่มีใครหลุด
หรออ้าว อ๋อไม่มันไม่ตกเนาะ
ถ้าอยาก ให้มันลื่นกว่านี้ก็หยอดจาระบี
มีจานตัวนั้นรับอยู่
อ๋อมีจานตัวนี้รับอยู่เนาะ
จานตัวนั้นรับ
นี่มีจาน
น่าจะซ่อมอันนี้เข้ามาซ่อมน่าจะเป็นที่
ไม่ต้องกลัวตก
เรามาซ่อม
เกียร์
เออ
โอ้สะพานชั้นเดียวตั้งเปียเลยอ่ะ
ดิสเบรกครับดิสเบรก
ก็เล็กเบรกนี่ว่าอะไร
ดิดปีกนะ
ของเรา
เวลานั่งเลี้ยวมันเป็นยังไง
ใช้แบบ เขาทำอะไรข้างหลังตา เขาทำอะไรข้างหลัง
ไม่รู้ก็ต้องใครมันซ่อมเรือ
ซ่อมเรือ
<laughs> ซ้อมก็ไปฟัน
เออว่ะทุกคนมันเจ๋งดีนะ
สุดยอดเอาไปทำตามได้นะครับ ก็
เป็นเกียร์อ่อนครับใช้เกียร์
ไม่ห่วงลิขสิทธิ์นะครับเพราะมีคนทำเยอะเหมือนกัน
มันเป็นเรืออะตาอยู่ข้างหลัง
อ๋อเกียร์รถเก๋งนะ
ที่ซ้อม
เอวอ่อน
โอเคครับเดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับ
เฮ้ยถ้าถามเสียสารไม่รู้มาด้วยกัน